ท่านคิดว่าท่านชนะเหรอ คนชนะคือใคร พรรคอื่นทั้งนั้นคนแพ้คือใครก็พรรคประชาธิปัตย์ไงที่แพ้ ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งผมบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเรามีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเราสามารถทำได้เหมือนเขาและดีกว่าเขาคิดถึงพรรคให้มากๆนะครับ รักพรรคให้มากๆหรือว่าอย่างที่พรรคตกต่ำมาทุกวันนี้เพราะเราไม่มีเอกภาพ จากเรียกร้องให้สมาชิกพรรคของเรานะครับคิดถึงพรรคให้มากๆนะครับ รักพรรคให้มากๆการทำลายองค์ประชุมหรือการที่ไม่มาร่วมประชุมเนี่ย ทั้งที่เป็นสิทธิ์และหน้าที่ของท่านเนี่ยแต่ท่านไม่มานะครับแล้วก็ทำให้องค์ประชุมไม่ครบเนี่ยก็ถือว่า ถ้าท่านเป็นสมาชิกพรรคและท่านไม่รักพรรคท่าน ให้สังคมมองว่าพวกเรามีปัญหากันเนี่ยผมว่ามันจะทำให้พรรคเนี่ย แย่ลงไป ผมถึงบอกว่าเป็นจิตสำนึกแล้วก็เป็นหน้าที่ไงครับเป็นสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกทุกคนที่จะต้อง สร้างให้พรรคเนี่ยแข็งแรงและเป็นเอกภาพเราได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่อดีตท่านหัวหน้าหลายท่านท่านก็บอกเลยว่าอย่างที่พรรคตกต่ำมาทุกวันนี้เพราะเราไม่มีเอกภาพ เพราะงั้นเราจะต้องมีวินัยและก็ยอมรับในมติของพรรคเกิดแพ้เราไม่ให้ความร่วมมือแพ้เราไม่เดินตามมติเราไม่มีวินัยก็ต้องบอกว่าแบบนี้ ประชาธิปไตยในพรรคคืออะไรเพราะงั้นวิถีประชาธิปไตยในพรรคเนี่ยเมื่อพรรคมีมติอย่างไรท่านต้องยอมรับและท่านต้องมาเป็นองค์ประชุมให้ครบ แต่ถ้าเกิดท่านทำแบบนี้มันก็เท่ากับท่านไม่รักษาอุดมการณ์ของพรรคท่านใช้วิถีอันไม่บริสุทธิ์ใจในการกระทำแบบนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเรามีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเราสามารถทำได้เหมือนเขาและดีกว่าเขา คือผมอยากให้เขาบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคของสมาชิกพรรคเป็น พรรคประชาธิปัตย์เป็นของมวลสมาชิกและของพี่น้องประชาชนผมก็เรียกร้องแหละครับว่าให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้เป็นพรรคของประชาชนจริงๆอย่ายึดติดครับ เรา ปรับตัวไม่ทันเราส่งไม้ต่อไม่ทันเราถึงเหลือ25คนถ้าวันข้างหน้าเราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ส่งไม้ต่อให้คนรุ่นใหม่ๆเหมือนที่วันนี้เนี่ยที่เขาแห่ถล่มทลายไปเลือกบางพรรค ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งผมบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเรามีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเราสามารถทำได้เหมือนเขาและดีกว่าเขา คือผมอยากให้ คิดถึงพรรคนั่นแหละจะเป็นใครจะเป็นเก่าจะเป็นใหม่แต่ถ้าเกิดเราคิดถึงพรรคให้มากกว่าตัวบุคคลแฟนคลับกองเชียร์ นะครับคิดถึงพรรคว่าสิ่งที่ทำกันอยู่แบบนี้ นั่นคือ ท่านคิดว่าท่านชนะเหรอ คนชนะคือใคร พรรคอื่นทั้งนั้นคนแพ้คือใครก็พรรคประชาธิปัตย์ไงที่แพ้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ